สำนักตักกศิลา สถานที่อยู่อาศัยก็คว้าใจอโดไทย รัตยาตคนเล็กแห่งพระนครเขมรัฐ ก็มาอาศัยศึกษาวิชาอยู่ที่นี่สามปีแล้ว รุ่งอรุณวันนั้นกำลังปรึกษากับหลำทองพี่เลี้ยงจะปรึกษาเรื่องอะไรก็ติดตามต่อไปสิครับคุณผู้ชม มาอยู่ด้วยประชาดิษ แล้วหน้าทองหน้าเราเป็นศิษย์ถือซี่ รอปากกาอยู่อารามนี่ได้สามปีประโยคีสอนวิชา ทองเออ นี่ฉันมาชำนาญ คิดถึงพ่อต่อถึงแม่ แกน่าจากสาวในทองนี้ อยากกลับสำนัก หรือคืนสิ้นแล้วไปตู้สิ้นท่าน มาปากเปลี่ยนเรียนรำที่จนชำนาญจะทำการกราบลาครู ทองเออไปบุรี ป่านนี้แม่คงคอยแย่แกน่าจากหรือบิดารักเจ้าอียอก ตันซาซอกมองสิ ลูกสองคนกับพาตนมาจากบุรีพระชนลานีและบิดา จะตั้งแต่ตาคอย ไอ้นั้นมันแหน่เลยครับ ใช่สิครับทอง นี่ก็เป็นเวลาสามปีแล้วที่เรามาไปศึกษาวิชาอยู่ที่นี่
ปีก้อยมาลงนั่งเดียวดิ
ครับ อาจารย์ท่านสั่งสอนวิชาให้ผมนะจำนี้ชำนาญทุกๆอย่างแหน่เลยครับผมก็ชำนาญทุกอย่าง
ปีก้อย
ทองก็ชำนาญ ครับ คือเราต้องการอยู่วัดนี่ต้องการเรียนครับ ไม่ใช่อยู่วัดเพื่อจะ อุบาท บางคนอยู่วัดไม่ทำไรครับ วัดก้าวเล่ากิน แล้วคนก็มาเตียวออกลิงอยู่ในวัด มากินข้าวต้านคนในว่างเหมือนเป็นฮิตดึงรัง เพราะไม่ทำไร เต็มตี อยู่วัดนี่ก็ต้องบิณฑบาตยื่นบาตรกวาดวัดตรวจบุญเราเป็นซอกนี่ ไอ้ไรแล้วละ เมาแล้วนอนเบา อย่าเดี๋ยวบ้าเมียกับหลุดนั่ง ทำไมนี่ก็จะเดินแล้วก็ไปโลกประจันกันแล้วดู ยังนั่งหลุดนั่งอยู่เลยอยู่ บางคนอยู่วัดนี้ไม่เรียนครับ ไอ้นี่มันน่าเจ็บใจ กินแต่ข้าวทานกับว่าหัวเจ้าไปยืนมากินเสีย อ่ากินแล้วนอน นั่งชื่อไม่อ่าน ใส่ข้าวเดินรู้วะ ฮะ ข้าวเดินรู้วะ ไม่ใช่ข้าวเดินเราแต่ว่าเราเกลียด เนี่ยตะลำเนี่ยอยู่วัดนี่ เรียนวิชามั่งไหมอ่ะ ไม่ครับ ทำไมไม่เรียนหนังสือ คือผมไม่ชอบเรียนหนังสือครับ คุณไม่ชอบเรียนหนังสือครับ ชอบอะไรชอบเรียนเกี้ยว ชอบเรียนเกี้ยววะ ไอ้เสื้อหลัวขวา เต็มที่นี่ อยู่วัดเลย หรือซี่ชายไปยืนบาตร ป้าบาตรไปวิทย์ลูกกลักอยู่กับเด็ก ทิมแตงปะ เลยใจว่ากูไม่ขี้การกูว่ากันนะ ทำไมที่ไม่เรียนหนังสือจะบ้าง ก็เพราะหมาหนังสือไทยไม่ออกครับ นี่อ่านหนังสือไทยไม่ออกกับไทยกับพูดไม่เป็น แต่นั่นแต่มึงพูดอยู่ไหนได้ กูเสียคนแต่แล้วพระเจ้ากูไป อยู่ประเทศนอก ไปสอนหนังสือฝรั่งในอังกฤษจุดแล้วปี พอรับรับมาพูดไทยไม่เป็นเลยพูดแล้วเป็นฝรั่งจะหมด นี่กูกำลังอีเป็นรังอยู่ อีเป็นหรือเป็นรัง กูต้องเป็นรังแมนนะนี่ มึงงั้นเออ ใช่เบอร์ดับเดียวไม่ออกแล้วโอ้ แต่กูนี่ก็พูดภาษาไทยมาจากกูกายโลคว้างเดี๋ยวอยู่กูจับฝรั่ง แต่ว่าลักการพูดฝรั่งนี่ขี้เสียควันแปรควัน คือเราพูดเสียงออกตามไรควันมาก is yes ตุ้ย ฝรั่ง yes เออ อังกฤษ yes คนไทย yes แม่ไม้ yes แม่มา ไม่ yes อ๋อจะได้เว้ยฝรั่งนี่เว้ย เต็มที่ เอาเขาบอกว่ากูจับแล้วฝรั่ง yes your head ฝรั่งนี่แม่ไม่ได้อยากรู้เหรอ Your head your head ภาษาฝรั่งมาจากแปลเป็นภาษาไทยว่าอย่ารู้ว่าแล้ว แปลเป็นภาษาไทยว่าหมวกของตาล your head นะ อ๋อ หมวกของตาลเออ เอสดูแมน ไปได้เหรอเอสดูแมน เอสดูแมน แปลว่าคุณผู้หญิงอ้วน อ๋อคุณผู้หญิงที่อยู่อ้วนๆอยู่เอสดูแมนเออ แต่ถ้าคุณผู้หญิงแกนอนหลับอยู่ yes สบายอืม จะได้ หน้าแตงเวอร์อังกฤษนี่เวอร์ กูบอกว่ากูไม่จับภาษาไทย วันนี้เราจะรีบกราบเท้าลาอาจารย์ท่านพ่อ ทองได้วิชาอะไร วิ่งเร็วกับ คืออาจารย์สอนกาต้าวิ่งเร็วให้ ช่วงวันถึงไม่สอนกาต้ากับกูโรว่าพ่อรู้วิ่งเร็ว ตั้งแต่คราวถ้าไม่พอดูนกูโร พอรู้ว่าจริงเปรตตั้งแปดวัดวันวันหนึ่ง จริงได้ใกล้เปรต เนี่ยล่ามได้ผอมมันเป็นไอ้กอง ขอบ้า จริงไว้ใกล้อ่ะล่องรัดตัวเดียวล่าม ก้าวกันผอม แต่เที่ยต่างพอเที่ยต่างแม่เขา อันเวลาล่องรัดพอเขาค่ายเดียวล่ามก็ได้แม่เขาค่ายชาติ แล้วเจนเลย พอดึกเย็นจีก็ชาติลอมกลุ่มลอมรอบ จะแล้วป้ายางกลุ่มบนแม่ก็ กันยังไงพวกข้าลูกโป่งแกนี่อันไหนนะ พวกข้าปุ่งงูอ่ะข้าลูกโป่งในเนี่ยมาพอแม่ทอก็เป็นแล้ว ประกาศชาติได้โลกกุมต่อวะ แล้วโกงการตายใหญ่เลยมึงอ่ะ หรือไม่โกงการกูอ่ะกูโตความเดียวล่ามเออ เต็มที่บ่ ไอ้กูมืดมืดแม่เอ้ยก็เกียงเลยดิอ้าว มืดกับแม่ทองเต็มที่ วันนี้เราจะรีบกลับคืนไปสู่พระนครเขมรัฐฉันตั้งใจว่าจะไปให้ทันในวันที่พระเชษฐาสุริโยแต่งงานกับพี่กับพระพี่นางอายานีราชธิดาแห่งนันทวันครับ ฉันจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวฉันจะถืออะไรถือเขาถืออะไรเทียนมากใช่ กันนี้พวกเราก็เป็นเพื่อนบ่าวครับ แล้วโกก็รีบรับไปทันคุยดำหน้าหนักอ้าว แต่งงานก็แต่งงานในรำหน้าหนัก เออเล่นกลองยาวแต่ปลึงปลึง ปลึงปลึงเหล้ามาจากสองขวดวันนี้มาดวดกระชุ่มบูดากินเหล้าไม่มีใครจับกินเหล้าไม่มีใครจับเป็นคดีที่ครับถูกจับทุกครา ก็จะมีจับก็จับ เออ ไม่ติดตาคอนอ้าว เออเราเป็นเพื่อนบ่าวเดี๋ยวนกกันในอันนี้เดี๋ยวจัดกันในย่อย ก้องลูกเจ้าเมืองต่างโขเดี๋ยวแต่งงานกันลูกคนรวยต่างเป็น เดี๋ยวกินกันได้พุงมันมาดันทูพวกเรา กูต้องกินให้พุดโดดแต่นี่ไม่โดดกันอักชาติกูต้องกินให้ปีกินให้กดล้น เหลี่ยมก้าวกัน ตอกได้ลูกเจ้าเมืองแต่งงานนั่นตัวรักตี แล้วในงานนี้จังหวัดจัดให้ย่อย ย่อยแต่เปือนย่อยในประเทศไทย เออ จัดให้ย่อยที่สุด ควายควายควายวันนี้ไม่มีการแข่งกันเลย ตำเรือปล่อยตอง ปิงต่างเป็น ว่าควายปิงเออ ปิงต่างเป็นปิงต่างตัวเอ้ย แต่ได้หมายทับไหนกีบอะ หมายไปต่างลำก็กีบมาอยู่มันก็กีบควายต่างตัว ไม่ต้องขีบตับคือเราติ้มเกลือควายหมากแล้วโป้ไปล่างควายแล้วจุดกบตากเปล่าหยิกมอกตามนกตอง เหยียดแม่มปลัดไหนกินนั้นกัน เพราะงั้นเราต้องจัดได้เยอะก็นี่ตามไหนน้องที่น้องเติบเติบกูติ้มเครื่องแล้วกูไล่เคยไว้เรียบร้อย แล้วกูเอาก็เอาไม้ฟืนไปกองไว้รอบ แต่ว่าควายไหลลงนอนน้ำน้องนะกูก่อควายกลางน้องกูไอ้ปรุงไอ้จุกเลย แกงออกกับน้อง ป่ะ ของงานต้องเยอะงานเจ้าเมืองกัน ก็นี่ในอันนี้จะปอหมูหมูเอาแต่ตับมันจะเป็น ป้าพุงเอาตับป้าพุงเอาตับ แล้วกันนี่เนื้อมเนื้อมกูป้าไปเดินกูแล้ว เงินก็คือที่เงอ กูมต้องรวยนะที เออ แล้วต้องไอ้ยัย กูต้องถือหม้อทักนู้น ทำไรไหวป้อนแกงมาเดิน เออกูก้ายนางมั่ง กันนี่เหมาละรอบที่เราจะจัดก็ได้มีในงานก็ต้องรับนั่ง นั่งตะลุง นั่งตะลุงเออรับโดรารับดนตรี รับตุกติ้งจำบา รับตั้งเป็นร้อยเองรำวงมีครบในงานอู้กางเกง อู้แม่มเลยอู้กางเกง นู่นแต่ก็ประกาศได้ก้าวแล้วอู้กางเกงครับอู้กางเกงครับ อู้เก่งกอง เอออู้เก่งของหวังหวังเก่ง อยู่ช่วยวะไอ้ไร อู้เก่งของกันนะ แต่ว่าเขาไม่รู้เอาคนท่าโอ้ยครบโอ้ เออ โอเคครับผมออกไปดูเป็นพอ คราวนี้กูต้าต้าว่าตรงไหนแต่คนหนักแรงก็น่าเป็นหูก็ก้องกันปอกป้มกันออกก้นก็เป็นหูเป็น ฉันนี้ถ้าได้เป็นหูต่างเป็นแต่นี่กูไม่อันยุง อุ้ยครับกูเออ โอ้มันก็มากล้วมก็ที่มึงไม่ออกมาแต่ไหนเนื้อลูก ออกมาแต่ไหนเป็นกันนี่ โกนหูออกเลยกูว่าเนาะ โกนหูออกกันนี่ต้าต้างอกขึ้นมาเป็นหูแล้วกันนี่ ไอ้พอหัวหล่อหัวหล่อแล้วกูเที่ยว ไอ้ไอ้ไอ้ไร เสี้ยวหูเก่งของ เสี้ยวหูเก่งของ กูเกรงก็ไปแล้วอย่างเดียวนี่กูเข้าไป ไปแล้วเก่งของกู ไอ้ กูต้องเป็น กูเจ้ายังกูเป็นตัวหล่อลิ้นลอกกูดิ กูเป็นตัวดิ หล่อลิ้นลอกกูยังหล่อเป็นเนอะ ตำรวจเขาทำไมลิ้นหล่ออยู่แล้ววะ ไม่หล่อลิ้นหล่อนี่หล่อลิ้นแดงนี่ แปลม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 เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไร กูแค่ของ
ขี้คลาดไปเอ้ยแม่ นี่ครูว่าละลานกูหมอขึ้นมันว่าครูเป็นงูเก่งของเงิน ตายอาเลย อาบ้าเลย ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไร
ไอ้ไอ้อย่าดีแม่ ตีนจอกก้าไปเด็กไอ้กวงออกเป็นงูเก่งของขึ้นแล้ววะ ก้าไปดกเด็กดกเด็กก็ตีนจอกนี่ก็อูบาดแล้วว่ากูตกใจไป ชาติก้าไปก็เค้กแล้วครับ คนว่าม้อยเป็นหูเก่งของแล้ว
เดี๋ยวก้องอุบาทเดี๋ยวมาเดี๋ยววีปากวีจานก็แล่งอยู่ปานนั้นนึก
ไอ้ไร เอ้ยเอ้ย เที่ยว
หนิงด้า
ต้องงานเราพากันแล้วต้องงานแต่งงาน กว่าใจทุโย รับไปตักต้องโรงผู้แข่งของ รับดนตรีปองซี่กัน แต่ว่า นักร้องชายผมไม่ให้พอยคนหนึ่ง
ร้อยลาว
เออผมไม่ควัง กล้าดำคนคนใจใจ
โอ้ เราจะรีบไปให้ทันในวันแต่งงานฉันจะเป็นเพื่อนบ่าวถือเชียนหมากมันที่คุณว่านะครับ ก็นี่ป้อมก็เพื่อนบ่าวกับเราตังไอโยเลยป้อมยิงปืนกันตอนนู้น
กูกัน กูเจอท่านี้กูสักกิโลกู กูใจบอกหมายพ่อแล้วก็น้ำยอดเด็กจิ๋วนั้นปลึงปลึง กูยืมปืนในผุนแบกไป แล้วในงานกูจัดให้มีการโชว์ตัวโดราโรดาราพอดารากูเชิญมาเชิญมาแต่ แต่กรุงเทพ ไม่ เชิญมาแต่ปรางโม ดาราแล้วอยู่ปรางโมลือใจหรือ เชิญลือใจมาปรากฏตัวก็เป็ดจะกอก งานนี้ต้องจัดให้ใหญ่ เออ อันนี้เราจัดให้มาตรฐานที่สุดแสดงว่าพลิกประวัติศาสตร์เลย มวยมวยมวยจัดมวยนู้เพนมวยเอามาแต่ตาออกเพน
จอยมวยบ้านเราต่อยไม่ได้
เออไม่ได้เวลาเรานี่มีแต่ลงหนังสือพิมพ์มั้งโอ้ เอามาแต่ตาออกเอามาแต่ข้างโดด เอา ตามทางไปกล่องแดงนั้นวัดแต่อยู่ตาขวามือ ไอ้ไรตรงนั้นก็เหยียบหัวแกดเออมวยหัวแกด
เออ
บ้านเราก็ไม่เอาไม่ได้จอกกันน่วมแม่แกนู่นไม่จับปักใจน่วมนี่ ไม่ว่ากัน
เตรียมตัวออกเดินทางได้เลยกราบเท้าลาหลวงพ่อไปทองไป
ไป ไปทันวันงานเลยนก งานนี้เออทองนก กูมีกัน กูไปจะปราบกันกู เล่าที่กินกันได้จังเตี้ยรับเครื่องไฟของในอันใหญ่นี่ ไอ้กูมือนึงตื้อหัวเนื้อหัวมือนึงกูตื้อตับหมู ตึงมือนึงกูตื้อโดกควายต้ม มือนึงกูตื้อควายปีงมือนึงกูตื้อจอกเหล้ามือนึงกูตื้อขวด ตึงมือนึงกูตื้อไมโครโฟนร้องเพลง แล้วกี้ที่มือมันทับละกัน กูตื้อขวบแข้งเดียวกัน ตื้อกูร้องเพลง ต่อจอดอก็ร้องเลยกู ต่อจอดอก็ร้อง ไม่เห็นร้องเป็นสักเพลงหนึ่งเพลงไม่ฟังของใครอะเออเออ นี่มึงร้องมาว่าใครนี่เออนี่กูนี่ใคร ไอ้ลำไม่โต โรมเว้ยโรมเว้ยโอ้ โรมเหมือนเออโรมรามแล้วนี่กูโรมราม โรมราม เออร้องเพลงความรัก ของชาย มันใกล้กันกับยากา วินแกงวินกายากาอ่อนอ่อน ใครจะได้เป็นของใครไปแน่นอนต่อยเล็ดต่อยเล็ดเอ้า โชคดีที่ช่วยมาได้บอกว่าวันทีหลังอย่าทำอย่าดำน้ำลงไปฟังต่อยเล็ดต่อยเล็ด อยากดังทำไมถึงอยากดังก้าวยังไม่กินกินกระดมปังต่อยเล็ดต่อยเล็ดเอ้า เพลงไงไร กูร้องแล้ว ถ้ากูร้องเพลง ต่อยเล็ด ต่อยเล็ด ลืมคนชื่อปินแต่แล้วไม่กลิ่นดอกเทยต่อยเล็ดสาบานต่อหน้าทุเรา ต่อยเล็ดต่อยเล็ด อยากดังดำน้ำลงไปควังทีหลังอย่าทำทีหลังอย่าทำทีหลังอย่าขมขืนจำเราต่อยเล็ดต่อยเล็ด อย่าจำเราก็พาไปยิงเป้าแต่ลำปั๊มต่อยเล็ดต่อยโอ้ เพลงอะไร เพลงหลกต้มกูแล้ว อย่าดำน้ำลงไปฟัง สงสัยไม่เคยมีแควด เมาเหล้าก็ไปเต้ากับเมารักโจมเอ้ยจะอ้างไปนางต้องทุกถอยแล้วโอ้พ่อก็ไม่ควังเลย ก็เลิกได้ดนตรีแล้วเว้ย ตายอาเลยกว่าบ้าน ที่อยู่ที่กินก็คือสลัมโตยและพอแล้ว
นำเส้นอยตามาทางสองลำกับทองรอจ้าจ้า มาเอออยู่อะไร ตัดวันลานาคาแล้วก็ขาไกล ไปราใจแก้มมารับจังหวัดวง อย่าเด้อจังหวัดวง